สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอสมทเพื่อชุมชนค่ะ กับดิฉันไข่เจียวจันจิรา นิสิตฝึกประสบการณ์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ วันนี้นะคะดิฉันได้พาคุณผู้ชมนะคะมาที่อรยาฟาร์มปูนาแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าฟาร์มปูนาแห่งนี้แตกต่างจากที่อื่นยังไง มีวิธีการเลี้ยงดู แล้วก็มีปูกี่สายพันธุ์ และสร้างรายได้มากน้อยแค่ไหน ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปไขทุกความสงสัยละค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ ผู้บริหารฟาร์มปูนานะคะ แนะนำตัวสักนิดหน่อยได้ไหมคะว่าชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหนค่ะทำไมถึงได้มาทำฟาร์มปูนาแห่งนี้คะ
ครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผม
ค่ะ
ชื่อสายันครับนามสกุลอันทปัญญานะครับชื่อเล่นชื่อยันนะครับ
ทำไมถึงได้มาทำฟาร์มปูนาแห่งนี้คะ
อ๋อช่วงที่ผมมาทำฟาร์มปูนาใช่ไหมครับผมทำงานประจำอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
พอดีประสบปัญหาเรื่องของโรคโควิด -19 เนาะ
ค่ะ
ผมเลยต้องกลับมาอยู่ที่บ้าน ก็เลยหาอาชีพเสริมครับอาชีพใหม่ด้วย
ค่ะแต่ก่อนทำงานอะไรมาก่อนเหรอคะ
แต่ก่อนก็รับเหมาประปาอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับผม
ก่อนที่จะมาทำฟาร์มปูนาคิดยังไงคะได้ไปดูจากที่อื่นมาหรือว่าไปซื้อพันธุ์มาเลี้ยงอยู่ดีๆก็คิดอยากเลี้ยงเลยเหรอคะ
ช่วงแรกๆก่อนที่จะมาอยู่บ้านนี้ศึกษาตามโลกโซเชียลมันก็คือโทรศัพท์ของเรา
อ๋อดูทาง YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ฟัง
ดูใช่ครับทาง YouTube หลายๆหลายๆค่ายหลายๆที่ ทีนี้เราก็เริ่มมีความคิดอยากจะเลี้ยง
ค่ะ
กลับมาถึงบ้านก็ลงมือทำเลยทำฟาร์มเลย ครับแล้วก็ไปหาซื้อพันธุ์ปูจากตามที่เขาลง YouTube ไว้
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วฟาร์มปูของอรยาฟาร์มนี่นะคะแตกต่างจากที่อื่นไหมคะทั้งวิธีการเลี้ยงการให้อาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลี้ยงคล้ายๆกันครับเพียงแต่ว่าผมเอามาประยุกต์ ปรับเปลี่ยนสักนิดนึงให้มัน สมบูรณ์แบบ
ปูนี่ดูแลยากไหมคะ
ก็พูดถึงว่ายากไหมถ้าเปรียบเทียบกับเลี้ยงกบหรือเลี้ยง หอยคือว่าปูเลี้ยงง่ายกว่าครับเพราะว่าปูมันให้อาหารครั้งเดียวแค่ตอนกลางคืนแล้วก็ไม่เปลืองอาหารด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเลี้ยงด้วยแค่นั้นเองครับผม
ค่ะทำไมถึงให้อาหารตอนกลางคืนคะ
<laughs> ปูมันชอบออกมากินอาหารเวลาตอนกลางคืนครับ
อ๋อ
ครับ ตอนกลางวันมันจะ
ค่ะ
หลบนอนอย่างเดียว
หลบนอนอยู่ในรู
ใช่ครับอยู่ในรูอยู่ในผักตบบ้างอยู่ในใต้กระเบื้องบ้างอย่างนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
กลางคืนปูจะออกมาเต็มออกมาหากินอาหาร
ค่ะ
นั่นแหละครับ
แล้วถ้าเวลาเราจะจับปูขายเราก็จะจับช่วงไหนคะตอนกลางคืนเหรอคะอ๋อ
ช่วงกลางคืนครับผมช่วงตอนกลางคืนตอนเย็นมาเนี่ยก็จับได้เลยครับผมเอาปูออกมากินอาหาร
ค่ะ ค่ะตั้งแต่เปิดฟาร์มมาอรญาฟาร์มปูนามาเนี่ยนานหรือยังคะพี่ยัน
ยังไม่ถึง2 ปีเลย
แสดงว่าเปิดมายังไม่นาน
ผมเปิดเมื่อเดือน เมื่อปีที่แล้วเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
ก็ปีกว่าๆแล้วเนาะครับปีกว่าๆครับผม
ยังไงคะสร้างรายได้เยอะไหมคะ
รายได้ใช่ไหม ช่วงแรกๆยอมรับอยู่ว่ารายได้ดีเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ
ทำให้เราตื่นเต้นกับธุรกิจใหม่
อืม
ครับช่วงแรกๆรายได้อยู่ทรงตัวอยู่ประมาณเดือนละ20,000อยู่
อืม
20,000 30,000อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่ามาอยู่ต่างจังหวัดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ค่ะ
สำหรับเงินหมื่นสองหมื่นใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ครับ
เราก็ได้สอบถาม ความเป็นมาแล้วนะคะแล้วหนูอยากรู้ว่าตั้งแต่พี่ยันเนี่ยเปิดฟาร์มมาเนี่ยนะคะมีปูกี่สายพันธุ์แล้วคะ
มีปูอยู่สามสายพันธุ์ครับสายพันธุ์แรกคือสายพันธุ์พระเทพ
นี่ ค่ะ ค่ะ
ครับสายพันธุ์พระเทพจะเป็นตัวโครงสร้างใหญ่ กล้ามสีม่วง แล้วก็ตัวใหญ่มากสายพันธุ์ที่สองจะเป็นสายพันธุ์กำแพง สายพันธุ์กำแพงนี้จะออกสี ส้มๆนิดนึงกล้ามจะเล็กกว่าสายพันธุ์พระเทพ แต่สองสายพันธุ์นี้จะเหมือนกันตรงที่ว่า
กำแพงกับพระเทพนี่ใช่ไหมคะ
กำแพงกับพระเทพจะเหมือนกันตรงที่ว่ามันเยอะ
มันเยอะ
มีมันตลอดทั้งปี โครงสร้างใหญ่คล้ายๆกัน
ค่ะ
ครับสายพันธุ์ที่สามก็คือสายพันธุ์ปูพื้นบ้านเราก็คือปูนาบ้านเรา
ค่ะ
ตัวจะเล็กแต่ มันจะน้อย มันจะมีแค่ฤดูกาลเดียว
ค่ะคือ
ก็คือฤดูกาลนี้แหละมันเยอะปู
อ๋อค่ะแล้วความต้องการของตลาดนะคะเขาต้องการปูสายพันธุ์ไหนที่สุดล่ะคะพี่ยัน
ถ้าเป็นแถวบ้านเราเนาะแถวบ้านเราต่างจังหวัดเราเนี่ย
ค่ะ
เวลาประกอบอาหารจะชอบปูพื้นบ้านเรามากกว่า
ปูพื้นบ้านปูที่มันน้อยๆเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะเอามาใส่ส้มตำ
ค่ะ อ๋อ
ใส่ส้มตำใช่เอาไปดองพี่ก็เลยต้องไปดิวร้านส้มตำไว้ทุกร้านในหมู่บ้าน
เอาไปดองอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
พี่ก็เลยต้องเอาปูกิโล ของไอ้ปูบ้านเรานี่แหละขายให้ร้านส้มตำ
ค่ะ
ทุกเจ้าทุกเจ้าเนี่ยครับ
พอขายไหมคะเนี่ย
ไม่พอครับ
แสดงว่าตลาดต้องการเยอะใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
นอกจากที่จะมีส่งปูขายเป็นตัวอะไรเงี้ยยังมีแปรรูปอยู่ใช่ไหมคะ
มีแปรรูปด้วยก็เป็นน้ำปลาร้าปูนาครับ
นี่เลยนะคะคุณผู้ชมหนูอยากรู้ว่าความแตกต่างของปลาร้าปูนาสี่ภาคแล้วก็ปลาร้าทั่วไปมันแตกต่างกันยังไงคะ
นี่ครับ ครับน้ำปลาร้าของเรานะครับความแตกต่างคือว่า อันดับแรกก็คือเราต้องทำแพ็กเกจให้โดดเด่นก่อน ไม่เหมือนคนอื่นเขาก็นี่แหละครับ
สัญลักษณ์ปู
ใช่ครับ อันดับที่สองก็คือรสชาติครับ รสชาติเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนประกอบหลายอย่างที่เราไม่เหมือนกับ น้ำปลาร้าทั่วๆไป ก็คือว่าเราเอาส่วนผสมของปูเข้าไปผสมกับน้ำปลาร้าต้มสุกนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
เหมือนน้ำปลาร้าทั่วๆไปนั่นแหละเพียงแต่ว่าเพิ่มปูเข้าไปด้วย
อ๋อ
เวลาตำส้มตำหรือประกอบอาหารเนี่ยจะมีกลิ่นปูออกมาด้วย
เพราะปูมันเป็นกลิ่นเฉพาะตัว
ใช่ครับใช่ครับ ส่วนรสชาติเราก็ปรุงแต่งเอาตามที่เราชอบ
ค่ะ
ตามที่เราแซ่บใช่ไหมล่ะนั่นแหละนั่นแหละครับ
ค่ะ จากน้ำปลาร้าปูนานี่นะคะมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วยไหมคะที่พี่ยันนำมาแปรรูปค่ะ
มีครับจะมีมันปูด้วยนะครับ มันปูแล้วก็อกปูนะครับ
ค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรคะพี่ยันบอกหน่อยค่ะ
อันนี้คืออกปูนะครับ อกปูสดๆ เราเอามาทำความสะอาด แล้วก็ แยกมันออก มันก็แยกไว้ตรงนี้ แล้วตัวนี้ก็จะเหลือแต่เนื้อของเขา
นี่ ค่ะ
เรามาทำประกอบอาหารได้หลายอย่างมากครับ
ราคาของอกปูที่พี่ยันขายนี่อยู่เท่าไหร่คะ
ราคาของอกปูนี้จะอยู่ที่กิโลละ300 บาทนะครับ
ค่ะแล้วใช้ปูสายพันธุ์ไหนคะที่เอามาทำค่ะ
300 บาท ทุกสายพันธุ์เลยครับทุกสายพันธุ์เลยที่เรามีอยู่เรา
อ๋อปูสายพันธุ์
มาทำแบบนี้ได้หมดครับผม
ค่ะ
แต่หลักๆมันจะเป็นพระเทพมากกว่า เพราะว่าเนื้อมันเยอะ
เพราะ ว่าเขาตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนื้อเยอะด้วยครับ
ค่ะทำได้หลายเมนูไหมคะแนะนำเมนูหนะคะ
เมนูที่เหมาะสำหรับภาคอีสานของเราก็คือน้ำตกครับ น้ำตกปูนา
น้ำตกน้ำตกปูยังไม่เคยกินเลยนะคะพี่ยัน
น้ำตกปูนาน้ำตกปูนาหรือว่าลาบปูนาประมาณนี้ครับ แต่ถ้าทาง
อ๋อ
ภาคกลางนะครับ ภาคกลางที่พวกผมไปทำรายการครัวลั่นทุ่ง ของพี่เอชยามิชัย
ค่ะ
พวกผมประกอบเมนูก็คือว่าแกงเขียวหวานปูนา เมื่อเดือนตุลาของปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับพวกผมไปใช้พื้นที่ตรงนั้น ของภาคกลาง เพราะว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
รายการเขาจะออกมาได้สะดวกก็เลยใช้พื้นที่ตรงนั้นทำรายการอาหารให้เขา
ก็เอา
ใช่ครับ
ทำเมนูเกี่ยวกับอกปูอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับเอาประกอบอาหารให้เขาครับ
อ๋อค่ะ มันปูคะเอาไปูทำยังไงกินบ้างคะ
มันป มันปู ที่ชอบมากก็คือว่ามันเยอะแล้วก็หอม
ค่ะ
เราเอาไปทำขนมจีนน้ำยาปูนาครับ นี่แหละครับตัวนี้เป็นทีเด็ดมากครับ
โอ้ขนมจีนทำน้ำยาขนมจีนค่ะคุณผู้ชมเอาไปใส่อย่างอื่นได้อีกไหมคะนอกจากน้ำยาขนมจีนแล้วใส่อีกอื่นได้ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ครับไม่ว่าจะเป็นพวกขนมหวานก็เช่นเดียวกันครับ
โอ้ไปใส่ขนม
เอาไปแปรรูปทำเค้กที่มีกลิ่นปูนาด้วย
อ๋อใช้กลิ่นของมันค่ะ
ใช่ครับใช้กลิ่นของเขาครับ
ค่ะ หนูลืมถามราคาน้ำปลาร้าเมื่อกี้ว่าขายยังไงเหรอคะราคา
อ๋อน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าเราขายปลีกอยู่ที่หน้าฟาร์มอยู่ที่ขวดละ35 บาทครับ
ขวดละ35 3 ขวด 100ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ3 ขวดร้อยแต่ถ้าอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ
เราก็จะขายในราคาที่ต้นทุนถูกที่สุดให้กับตัวแทนของเรา
ความโดดเด่นของปลาร้าความแตกต่างก็คือปลาร้าของพี่ยันจะมีกลิ่นของปูนาค่ะเพราะว่ามันจะมีกลิ่นความหอมของปูที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้พี่เพิ่งแปรรูปได้เมื่อต้นปี
ค่ะ
เพราะว่าช่วงแรกที่พี่เปิดพฤษภาปีที่แล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
พี่ก็เริ่ม เรียนรู้หลายๆอย่างพัฒนาตัวเอง พอปีใหม่มาปุ๊บพี่ก็ได้สินค้าของฟาร์มเราเอง ที่พี่ต้องเอาสี่ภาคก็เพราะว่าสินค้าของพี่ส่งออกไปทุกภาคเพราะว่าเครือข่ายปูนาของพี่เขาจะเอาน้ำปลาร้าที่นี่
ค่ะ อ๋อนี่ค่ะหนูสงสัยนะคะว่าทำไม
ใช่ครับ
อรยาฟาร์มพี่ยันถึงเป็นอรยาฟาร์มปูนาสี่ภาคคะในพูดให้หนูฟังหน่อยค่ะ
นี่แหละครับที่มาที่ไป ก็คือ เราเอาแต่ละภาคในสี่ภาคมารวมกัน
มีภาคไหนคะอ่า
มีภาคใต้ก็จะเป็นจังหวัดประจวบของเราจังหวัดประจวบโอชาฟาร์มปูนา
ค่ะ ค่ะ
นี่คือแม่ทัพภาคใต้ส่วนภาคกลางก็จะเป็นฟาร์มธีรนันท์ฟาร์มปูนาอยู่ที่จังหวัดอ่างทองแล้วก็ภาคอีสานก็คือฟาร์มของเรา
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าฟาร์มของพี่ยันเนี่ยคือส่งออกไปทุกภาคเลยใช่ไหมคะทั้งการเพาะปูทั้งปลาร้าอย่างนี้ด้วยไหมคะอ๋อค่ะปูทั้งปลาร้าอย่างเงี้ยเขามารับซื้อหรือว่าเราไปหาตลาดยังไงนะคะพี่ยัน
ทุกภาค ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ปลาร้านี้ แต่ละฟาร์มแต่ละภาคเขาจะมีออเดอร์อยู่แล้วเขาก็จะสั่งที่เราเราก็ส่งไปกระจายไปแต่ละภาค
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องปูเนี้ย เวลาปูแต่ละภาค ปูภาคไหนขาด เราก็จะเอาปูเราไปช่วยเขาเราขาดแล้วเขาก็เอามาช่วยเรา
เหมือนแต่ละภาคสี่ภาคที่ทำร่วมกันอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วยเหลือกันเวลาปูฟาร์มไหนขาดนี้ใช่ไหมคะ
ช่วยเหลือกันครับ ใช่ครับแล้วก็ทำตลาดร่วมกันเพื่อว่าให้ตลาดมันกว้างขึ้น
อ๋อค่ะ ค่ะ
คนมาเลี้ยงปูจะได้ไม่ตันกับการทำตลาด
อืมค่ะ
นี่แหละครับ ถ้าเราเก่งแต่ผู้เดียว อนาคตเราก็จะตันเร็ว ที่ก็เริ่มต้องขยายเครือข่ายออกไปทุกภาค
ค่ะ การตลาดนี่ยังถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีไหมคะตั้งแต่ที่เปิดมายังดีอยู่ไหมคะ
ก็ยังสม่ำเสมออยู่ครับยังประคองรายได้เราอยู่ประมาณ
ค่ะ
10,000 กว่าบาท20,000ประมาณนี้ครับ จะมีช่วงต้นปีจะรายได้จะเยอะหน่อยจนถึงเดือนในมีนา3
ค่ะ ค่ะ
เดือนนั้นจะตกอยู่ที่เดือนละแสนอยู่
โอ้โห
ถือว่าประทับใจมากในช่วงนั้น
ช่วงที่ก็คือเป็นช่วงที่คุณยันยังไม่ได้เปิดฟาร์มนานขนาดนั้นแล้วก็คนก็สนใจเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราสามารถที่จะให้คนเข้ามาศึกษาดูงานได้ เราสามารถที่จะออกไป present งานที่ต่างจังหวัดได้
พี่ยันมีการเพาะปูส่งขายเพาะปูเองอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เพาะปูการเพาะปูใช่ไหมลูกมันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ตัวลูกนี้ไม่ได้ส่งเลยครับ
เหรอคะ
ส่วนมากก็จะเป็นตัวท้อง
อ๋อส่ง
ตัวท้องเวลาลูกค้าต้องการตัวท้องพี่มีตัวท้องไหม เราก็จัดตัวที่มันท้องแก่แล้วส่งให้ลูกค้าได้เลย
ที่นี่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะหนูอยากจะถามว่าช่วงนี้ค่ะในโควิดอย่างนี้แต่ละวันนะคะพี่ยันขายได้เยอะไหมคะในช่วงโควิดแบบนี้
ตอนนี้
รายได้อะค่ะ
รายได้หน้านี้เริ่มจะมีรายได้แล้วเพราะว่าปูกิโล ปูนาพื้นบ้านเราร้านส้มตำเริ่มสั่งแล้วละทีนี้เริ่มสั่งตลอดแล้วเพราะว่าปูธรรมชาติ
อ๋อค่ะ
เราช่วงปูธรรมชาตินี้ประมาณ3 เดือนเนี่ยหน้าฝนเนี่ย
ค่ะ
เราจะไม่แข่งกับ ไอ้พี่น้องบ้านเรา เพราะว่าทุกคนต่างมีปูธรรมชาติมากินใช่ไหมล่ะเขาก็จะมีปูตามท้องนามาประกอบอาหารแล้วก็มาขายเราก็ไม่แข่งขายเขา
ยังไงคะ อ๋อเหมือนชาวบ้านเขาก็ไปหาตามทุ่งนาส่งตลาดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ทีนี้พอมันหมดหน้าปูแล้วปูทั้งหมดมันจะมารวมอยู่ที่เราที่เดียว
ค่ะ
เราก็เอาปูของเราออกมาขายทีนี้
ค่ะ
นี่แหละการทำตลาดที่จะทำแบบนี้3 เดือนหน้าฝนจะไม่ค่อย ขายเท่าไหร่
ค่ะ
ครับก็มาขายช่วง หมดฤดูกาลปูเพราะว่าเรามีปูสต็อกเยอะเราเลี้ยงไว้ที่ฟาร์มเยอะครับผม
ค่ะ ค่ะ พี่ยันคะที่พี่ยันว่ามีคนมารับซื้อไปเงี้ยสมมติว่าเขารับซื้อไปเลี้ยงแล้วเขาเลี้ยงไม่ได้หรือว่าเลี้ยงไม่รอดหรือว่าเขาทำไม่ได้เนี่ยพี่ยันมีการรับซื้อคืนหรือว่าบอกวิธีการเลี้ยงเขาไหมคะ
คือเวลาลูกค้าโทรมาทางโทรศัพท์เนี้ย ส่วนมากพี่จะให้ความรู้ก่อน
ค่ะ
อธิบายให้เขาให้เข้าใจก่อนจะไม่ขายปูเลย
อ๋อต้องให้มีความรู้พื้นฐาน
หรือเวลาใช่ครับต้องให้ได้ความรู้ก่อนหรือว่าลูกค้าเข้ามาในฟาร์มปุ๊บจะซื้อปูไปเลยเนี่ย
ไม่ได้ใช่ไหม
พี่ไม่อยากจะขายเลยพี่ต้องถามก่อนว่าเราเลี้ยงแบบไหนมีบ้านให้ปูหรือยังอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สอนวิธีการให้เขาเข้าใจก่อนถึงขายปูให้เขาได้
อ๋อค่ะ
เพราะว่าปูที่ทุกตัวที่เอาไปจากที่เนี่ยพี่ต้องรับประกันปูด้วย
ค่ะ
3 วัน
ค่ะ
ถ้าเอาไปเลี้ยงแล้วตายพี่ก็ต้องเคลมให้ลูกค้า พี่ถึงต้องการให้ความรู้มากที่สุดเพราะว่าสงสารปูใช่ไหมล่ะไม่อยากให้ปูตายฟรีๆนั่นแหละครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะข้อมูลยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะไปดูการเลี้ยงปูนะคะว่าเขามีวิธีการเลี้ยงยังไงไปชมกันเลยค่ะ
คือเข้าโรงเรียนค่อยซื้อว่าเดินเพ็ญ แต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิ้นว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ย้อนโตดำคินมี แต่ก็อินดีและภูมิใจ เมื่อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่น
ครับนี่ก็จะเป็นแหล่งพักปูของเรานะครับเราจะคัดแต่ปูตัวใหญ่ๆแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาพักไว้ที่นี่ที่เราจับมาจากบ่อธรรมชาติของเราที่ทุ่งนาของเรานะครับ
ค่ะขอดูหน่อยได้ไหมคะ
บ่อนี้เราเปิดหลายรอบแล้วเดี๋ยวเราดูบ่อใหม่เรื่อย
ทำไมถึงเปิดบ่อยไม่ได้คะพี่ยัน
ๆมันก็จะวิ่งหนีแบบนี้ครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้คือปูสายพันธุ์อะไรคะ
ตัวนี้สายพันธุ์พระเทพครับกล้ามสีม่วง
สายพันธุ์พระเทพ
ครับกล้ามเนี่ยสีม่วง
นี่นะคะคุณผู้ชมนี่คือปูสายพันธุ์พระเทพนะคะ
พระเทพ อันนี้ติดมาด้วย <laughs> ทุ่งนา อันนี้คือสายพันธุ์กำแพง กำแพงนี่ครับก้ามหนีบสีส้ม
ขอดูค่ะ นี่คือสายพันธุ์กำแพงค่ะ
ครับก้ามหนีบสีส้ม เราสามารถเลี้ยงร่วมกันได้
อันนี้คือตัวเต็มที่หรือยังคะ
ยังครับยังไม่เต็มที่ครับ
ยังใช่ไหมคะ
ยังไม่เต็มที่
แต่ว่าเท่าที่เราดูก็คือสายพันธุ์พระเทพคือกล้ามเขาและกล้ามและตัวเขาใหญ่มากเลยค่ะ
ครับ
พี่ยันนะคะ
ครับ
หนูอยากรู้ว่าปูสามสายพันธุ์ที่พี่ยันเลี้ยงอยู่เนี่ยค่ะ คือราคาของเขาเนี่ยแตกต่างกันไหมคะ ปูสายพันธุ์ไหนที่แพง
ที่แพงหน่อยก็เป็นปูสายพันธุ์พระเทพครับสายพันธุ์พระเทพลูกค้าชอบเพราะว่ามันตัวใหญ่มาก
แพงกว่ากันเยอะไหมคะ
โครงสร้างมันใหญ่ ไม่แพงหรอกส่วนมากพี่ขายเท่ากันหมดเลยเอาที่ความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลักเขาอยากได้สายพันธุ์ไหนพี่ก็จัดให้ได้หมดครับ
อ๋อ โอ
เราจะพักไว้ไม่ให้ปูแออัดกันมาก
้ พี่ยันคะเท่าที่หนูดูตรงพักปูของพี่ยันทำไมถึงไม่มีพืชให้มันกินเลยล่ะคะ
อ๋อครับคือ ช่วงแรกๆผมจะใช้ concept เลี้ยงแบบธรรมชาติเอาพืชใส่เต็มเช่นเดียวกันพอเราเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วเราเริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นเรารู้ว่าชีวิตของปูนี้ เลี้ยงแบบไหนที่สะอาดแล้วก็อยู่ได้เช่นเดียวกันผมก็ต้องเลี้ยงแบบน้ำใสอย่างนี้ครับ คือถ้าเราเลี้ยงแบบเอาพืชใส่เยอะๆ3
ค่ะ
วัน ปูมันก็จะกินพืชแล้วก็มันจะเน่าเร็ว
น้ำมันก็จะเน่าเร็วใช่ไหมคะ
น้ำเน่าเร็วพี่ก็ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยทีนี้
ค่ะ
พี่ก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่เอากระเบื้องใส่
ค่ะ
15 วันเปลี่ยนน้ำทีหนึ่ง
เฉพาะที่เปลี่ยนมาเป็นฟาร์มกระเบื้องก็คือ15 วันเปลี่ยนหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ
แล้วตอนที่พี่ยันเอาพืชมาใส่ล่ะคะเปลี่ยนทุกวันเหรอคะหรือยังไง
2 วัน 3 วันประมาณนี้ครับผม
อ๋อเพราะว่าปูมันกินพืชแล้วก็
ใช่
พืชมันก็ตายแล้วพืชก็เน่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ปูมันแตกต่างกันยังไงคะตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
นี่คือความแตกต่างของปูตัวผู้กับปูตัวเมียนะคะ
ก็คือนี่นะตัวผู้จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ครับตัวเมียจะมีฝาครอบ นี่ครับฝาครอบ
นี่คือปูตัวเมียค่ะ
ตัวเมีย ตัวนี้ปูประมาณ4 เดือน
ค่ะ
นี่ก็จะ5 เดือนตัวผู้จะตัวใหญ่กว่านี่ครับ ตัวผู้จะเป็นตัวที กล้ามจะใหญ่ขึ้นอันนี้ยังไม่เต็มที่นะ
ค่ะ ตัวก็จะใหญ่กว่าตัวเมียด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่ยังไม่เต็มที่ถ้าตัวใหญ่ตัวนี้เดี๋ยวพี่จะหาดูให้
ค่ะ
กล้ามจะใหญ่มากผู้ตัวใหญ่
ตรงที่พี่ยันเอาปูมาตัวนี้คือปูนี่ได้กี่เดือนเลยรู้ไหมคะว่าเขากี่เดือนยังไงแล้ว
ดูที่ปริมาณไอ้ขนาดของปูเอา เพราะว่าพี่จะคัดเป็นตัวสวยๆที่จากทุ่งนามาไว้ที่นี่
อ๋อค่ะ
ตัวที่เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วประมาณนี้ครับผม
พี่ยันมีวิธีการให้อาหารมันยังไงเหรอคะให้อาหารปูเขายังไงคะ
ครับ ที่จะให้อาหารเฉพาะเวลาตอนกลางคืนช่วงตอนเย็นปูจะออกมากินอาหารเต็มรอบไปหมดเลย พี่ก็จะมีอาหารปูมาให้
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
นี่จะเป็นอาหารปูของเรานะครับ อาหารปูที่เรา สั่งทำพิเศษขึ้นมา ผลิตจาก ปลาที่ให้โรงงานที่เขาผลิตให้เขาทำอาหารกุ้งโดยเฉพาะจากภาคใต้เขาเลี้ยงกุ้งเยอะใช่ไหมล่ะ
ผลิตให้ อันนี้ส่วนผสมเขาใส่อะไรบ้างคะเนี่ยอาหารปู
ก็คือใส่วิตามินเข้าไปเยอะแล้วก็จะเป็นเนื้อปลา มากที่สุดครับปลาป่นพวกนี้
ค่ะ แล้วเวลาให้อาหารนี่ให้ยังไงคะหวานไปเลยไหมคะหรือยังไงคะ
ส่วนมากก็จะให้ ไม่หวานมากเพราะว่าถ้ามันออกมาตอนกลางคืนแล้วก็จะหวานไปใส่ตัวมันไปเลย
อ๋อแสดงว่าพี่ยันให้อาหารเฉพาะตอนกลางคืน
คำนวณเอา ใช่ครับเราก็คำนวณเอา เวลาตัวมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ออกไป เรารู้ว่าปูอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ประมาณเอาถ้ามันทานหมดปุ๊บเรากลับมาทานหมดเราก็ให้มันอีกรอบนึง เพราะว่าปูตัวหนึ่งมันไม่ทานอาหารมากมันกินอาหารแค่3 เม็ดเอง3 ถึง 4 เม็ด
อ๋อ ถ้าเขากินเยอะเกินไปเหรอคะ
เขาก็กินได้แค่นั้นครับเพราะว่าลำไส้เขาท้องเขารับได้แค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันเลยไม่เปลืองอาหารเหมือนกับเลี้ยงอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
พี่เสียค่าอาหารเนี่ยเดือนละ150เองอาหารปู
ที่เพาะที่พักปูตรงนี้ค่ะ ตรงล็อกหนึ่งตรงนี้นะคะคือเอาปูมาไว้เยอะไหมคะ
ล็อกหนึ่งของพี่นี้2 เมตรกว้าง2 เมตร ยาว3 เมตร สามารถใส่ปูได้ประมาณไม่เกิน500ตัว ใส่ได้ครับก็
ไม่เกิน500ตัว
ใช่ครับแต่ทีนี้พี่ไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่หน้าหนาวพี่ไม่ค่อยเอาปูขึ้นมาเยอะมากเกินไป
ค่ะ
เอามาไว้สต็อกไว้ประมาณพอดีพอดีบ่อละประมาณ100
พูด
ตัว100 ตัว100 ตัวประมาณนี้
อ๋อค่ะ
ครับ
พูดถึงว่าหน้าหนาวและหน้าร้อนการอยู่เขาแตกต่างกันไหมคะ
การอยู่ก็ แตกต่างกันนิดนึง
ค่ะยังไงคะ
การเจริญพันธุ์ก็แตกต่างกันนิดนึง เพราะว่าหน้าฝนหน้าร้อนเนี่ย ปูจะผสมพันธุ์กัน บ่อยมากถ้าเป็นหน้าหนาวนี้ปูจะไม่ชอบกินอาหาร แล้วก็ ไม่ชอบผสมพันธุ์สักเท่าไหร่ หน้าหนาวมันก็ใช้เวลาประมาณแค่เดือนกว่าๆเนาะเดือนสองเดือนนี้
ค่ะ
เราก็เลยไม่ต้องเป็นต้องเปลืองอาหารเยอะแค่นั้นเองครับผม ปู มีแต่ตัวแบบสวยๆประมาณเท่ากันหมดเลยพวก ตัวใหญ่ๆก็ไม่ขึ้น
ปูเคยกัดกันอะไรอย่างนี้ไหมคะเขาเคยกัดกันจนตายไหม
กัดครับ คือกัดกันหนีบกันบ้าง ถ้ามันแออัดมากเยอะๆมากมันก็หนีบกันครับผม
อ๋อนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ปูบ่อหนึ่งถึงไม่ได้เอาเขามาเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะเอาไว้แค่บ่อละ100ตัว
มันตาย ใช่ครับ ครับ บ่อละ100 200นี่สบายเลย เขาก็จะอยู่ของกันได้แบบสบายไม่แออัดมาก พี่จะคัดเฉพาะตัวสวยๆอย่างเงี้ยเข้ามาพักไว้ที่บ้านเพราะมันเหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อ อันนี้คือเพื่อที่จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วเราก็เอามาพักไว้ที่นี่ ประมาณ อย่าให้ต่ำกว่า1 อาทิตย์ เราค่อยสามารถที่จะให้ลูกค้าได้ เพราะว่าเราต้องผสมพันธุ์ ไว้รอลูกค้าด้วย พี่ก็จะเปิดสปริงเกอร์ไว้ให้เขา วันละครั้ง
ค่ะ
ทำบรรยากาศให้เหมือนหน้าฝน
ลูกค้าสั่งจองออเดอร์เยอะข้ามปีหรือยังคะพี่ยัน
ยังครับยังครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูนี่พี่ยันส่งทุกวันไหมคะหรือว่ายังไงหรือว่าต้องรอเขาโตเต็มที่ก่อนถึงจะเอามาขายคะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้อยู่ที่ตามออเดอร์ของลูกค้าเวลาลูกค้าสั่งทางโทรศัพท์มา พี่ก็จะทำออเดอร์ไว้ให้แล้วก็ส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์ได้เลยครับผมส่งทางไปรษณีย์ครับผม
ค่ะ
ทางไปรษณีย์
อ้าวแล้วเขาไม่ตายเหรอคะส่งทางไปรษณีย์
เขาจะอยู่ในไปรษณีย์ได้3 วันครับผม3 วันครับส่วนมากตายจะตายน้อยมาก
อ๋อ ตายน้อย
แต่ถ้าตายปุ๊บพี่ก็จะส่งปูตัวใหม่ไปคืนลูกค้าไม่งั้นก็จะเป็นโอนเงินคืนให้ลูกค้า
อ๋อ ค่ะ
คือไม่ให้ลูกค้าเจ็บไม่ให้ลูกค้าเสียใจครับผม
พี่ยันคะหนูอยากรู้ว่าแม่ปูเขามีไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ยันเอาเขาไปเลี้ยงไปเพาะไว้ตรงไหนเหรอคะดูแลเขาตรงไหนเหรอคะ
เวลาพี่เจอปูตัวที่ท้องแก่ท้องใหญ่ๆพี่ก็จะเอาไป
ใช่ค่ะ
ไว้ที่ทุ่งนา สมมติว่าปูตัวไหนมันท้องเงี้ยมันก็จะลูกก็จะเต็มมากเลยแต่ช่วงนี้ปูไม่ค่อยท้องเท่าไหร่ เป็นหน้าหนาว ปูไม่ค่อยผสมพันธุ์ ครับผมถ้าท้องปุ๊บท้องแก่ พี่ก็จะสลัดปูใส่กะละมังไว้ทำอนุบาลปูไว้ใส่กะละมัง จะเอาไว้ประมาณ15 วันถึง20 วันพี่ก็จะเอาไปปล่อยในบ่อธรรมชาติของพี่ ที่อยู่ที่ทุ่งนาเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยไม่ต้องเปลืองอาหารไม่ต้องเปลืองอะไรเรากักบริเวณของเขาไว้
ค่ะ
ไม่ให้น้ำข้างนอกเข้ามาไม่ให้มีสัตว์ร้ายเข้าไปทำลายเขา
แล้ว อ๋อค่ะ
นั่นแหละครับเขาก็จะโตของเขาเองพอโตที่สวยประมาณนี้เราก็คัดมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ค่ะ
ตัวไหนเล็กบ้างขาขาดบ้างแล้วก็ขายเป็นปูกิโลไป หรือไม่งั้นก็เอามาประกอบอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ตัวไหนขี้เหร่ขี้เหร่หน่อย พี่ก็จะแพ็คใส่ถุงไว้อัดฟิตไว้ส่งเข้าโรงงานปลาร้า
อ๋อค่ะ
เอาไว้แปรรูปเป็นน้ำปลาร้าของเรา
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ตลาดในการขายปูเราตัน ครับ
คุณผู้ชมคะ จากที่เราได้ไปดูวิธีการเลี้ยงปูมาแล้วนะคะ ว่ามีวิธีการเลี้ยงปูทั้ง3สายพันธุ์นะคะ ว่าเขาอยู่กันยังไงค่ะคุณผู้ฟัง ส่วนดิฉันนะคะ ไปดูมานะคะ ดิฉันชอบปูสายพันธุ์พระเทพมากเลยค่ะ ที่พี่ยันบอกว่ามันปูเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็กล้ามใหญ่ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ดิฉันชอบกินกล้ามปูมากเลยนะคะ พี่ยันคะหนูอยากจะถามว่า พี่ยันคิดว่าตั้งแต่พี่ยันเปิดฟาร์มมานี่นะคะ พี่ยันคิดว่าพี่ยันประสบความสำเร็จหรือยังคะ
ครับ ผมตั้งแต่เปิดฟาร์มมาเนี่ยผมรู้สึกดีใจแล้วก็ ถือว่าประสบกับการทำธุรกิจ ในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่ามีความสุขมาก
พี่ยันก็คิดว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วค่ะ
ใช่ครับ
พี่ยันอยากจะต่อยอดเพิ่มเติมจากที่พี่ยันมีอยู่แล้วไหมคะ
อยากอยู่ครับผม
ค่ะ
อนาคตนี้ผมอยากจะแปรรูป ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับปูให้มากยิ่งขึ้นตอนนี้เรามีแล้วน้ำปลาร้าปูนาสี่ภาคแล้ว
ค่ะ
ครับผมตอนนี้ผมขอรับสมัครนะครับรับสมัครตัวแทนจำหน่ายน้ำปลาร้าปูนาสี่ภาคนะครับ เพราะว่าอยากให้มีตัวแทนเยอะๆเราก็จะได้มีรายได้เยอะๆด้วยแล้วก็ตัวแทนก็จะมีรายได้ร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ยันก็ได้เปิดรับสมัครใครที่สนใจนะคะ
ครับ
ติดต่อมาได้เลยค่ะ ทางเพจอะไรนะคะพี่ยัน
เพจอรยาฟาร์มปูนาครับ
ที่เพจอรยาฟาร์มปูนานะคะ เข้ามาติดต่อกับพี่ยันได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำปลาร้าปูนานี่นะคะ คุณผู้ชมพี่ยันได้บอกว่าตัวเองประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว แล้วพี่ยันนะคะ มีหลักการในการทำงานยังไงคะทำไมถึงได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้คะ
เออครับ ที่ผม ประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้เพราะว่าผมมีแนวคิด ตรงที่ว่า จริงใจซื่อสัตย์กับลูกค้าตรงที่ว่า เวลาลูกค้ามาเนี่ยเราไม่เอาเปรียบเขาแล้วเราก็จะถ่ายทอดความรู้ให้เขาหมดทุกอย่างถึงแม้จะเข้ามาไม่ซื้อปูก็แล้วแต่
เราไม่เอาเปรียบใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
หน้าที่ของผมคือให้ความรู้ให้เขา
ค่ะ
ได้มากที่สุดเวลาเขาเอาไปปูไปเลี้ยงแล้วเนี่ย เขาจะได้ไม่เสียใจในการปูตายหรือว่า หลายๆอย่าง จนแม้แต่กระทั่งเอาปูเราไปเลี้ยงแล้วเนี่ยปูตาย เราก็ยังเคลมปูให้ครับเคลมปูให้ด้วย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ดูแลทุกอย่าง
ใช่ครับ
เลี้ยงไม่ได้ปูตายก็จะส่งปูใหม่ไปให้อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะเขาเกิดสนใจที่อยากทำแต่ว่าไม่มีทุนและไม่มีความรู้เรื่องปูเลยอย่างเงี้ยค่ะพี่ยันแนะนำได้ไหมคะว่าเขาจะเริ่มยังไง
ครับส่วนมากก็เราจะพยายามแนะนำให้เริ่มต้นแบบว่าทุนน้อยที่สุด
ค่ะ
ให้แบบว่าลงทุนน้อยมากที่สุดในเรื่องของการเริ่มต้นเลี้ยงปูก่อน
ค่ะ
จะไม่ชวนเขาทำธุรกิจใหญ่ ทุกคนที่เข้ามานี้ต้นทุนไม่เท่ากัน
ค่ะ
ใครมีทุนน้อยเราก็ทำพาเขาทำแบบน้อยๆ
ค่ะ
แต่ทำให้ถูกวิธีใครมีทุนเยอะ
ค่ะ
เขาอยากทำเป็นธุรกิจใหญ่ เราก็พาเขาทำแบบธุรกิจใหญ่แล้วก็ทำการตลาดให้เขาด้วย
ค่ะ
ช่วยทำการตลาดร่วมกันประมาณนี้ครับผม
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงในอำเภอเราอย่างเงี้ยค่ะมีใครสนใจมาเรียนรู้กับพี่ยันไหมคะ
เยอะมากเลยครับทั้งอำเภอเลยครับ
ทั้งอำเภอเลย
ใช่ครับส่วนมากจะเข้ามาแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านน่ะเยอะแทบทุกหมู่บ้านแล้วครับผม
ค่ะ พี่ยันก็สอนให้หมด
แล้วก็สอนให้หมดคราวนี้เราไม่ใช่ว่า ให้บังคับให้เขาซื้อปูที่ฟาร์มมานะเราสอนให้เขามีความรู้ทีนี้เขาก็จะไปหาวิธีการเลี้ยงก็คือเอาปูแบบธรรมชาติปูท้องนาเขามาเลี้ยง
ค่ะ
เขาก็เลี้ยงประสบความสำเร็จกันเยอะ
ค่ะ
แบบว่าเลี้ยงแล้วปูไม่ตายเพราะว่าเราสอนแบบถูกวิธีนี่นะครับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ
ค่ะ อืม พี่ยันคะช่วยบอกคุณผู้ชมนะคะว่าฟาร์มอรยาฟาร์มปูนาแห่งนี้อยู่ที่ไหนคะสมมติว่าเผื่อเขาสนใจแล้วเขาอยากจะมาดู ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ บ้านหนองกุงนะครับบ้านหนองกุงตำบลหนองกุงอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ค่ะมีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ
เบอร์โทรติดต่อนะครับ 095 894 8902 อีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะ
095 894 8902 เพจก็คืออรยาฟาร์มปูนานะครับอรยาฟาร์มปูนา
ค่ะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาสอบถามกับพี่ยันได้เลยค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบที่มาที่ไปของอรยาฟาร์มปูนาแห่งนี้แล้วนะคะหนูต้องขอขอบคุณพี่ยันมากเลยนะคะที่
ครับผมครับผม
พาเราชมการเลี้ยงปูและให้ข้อมูลความเป็นมาของฟาร์มอรยาฟาร์มปูนาแห่งนี้นะคะอรยาฟาร์มปูนาแห่งนี้นะคะขอย้ำอีกครั้งค่ะว่าตั้งอยู่ที่บ้านหนองกุงตำบลหนองกุงอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับอาชีพปูนานะคะก็สามารถเข้ามาติดต่อกับพี่ยันได้ค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคะนี่ก็คือชีวิตของนักสู้คุณสายันอันทปัญญาค่ะผู้ที่ไม่ยอมสยบกับวิกฤตโควิด -19 จากผู้รับเหมานะคะได้หันมาเอาดีด้านเกษตรกรผู้เลี้ยงปูนาค่ะคุณผู้ฟังอสมทเพื่อชุมชนนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะที่พบเจอกับอุปสรรคและปัญหาที่เข้ามาในชีวิตค่ะอสมทเพื่อชุมชนกับดิฉันไข่เจียวจันจิราค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ